สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องนู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดตำนานสโนมาเลียสีเขียวนะครับผมการ์ดนี้ผมปิดมาตั้งแต่อีเวนท์ที่มันมาครั้งแรกนะครับผมเราไปดูความสามารถของตำนานสโนมาเลียกันนะ ความสามารถที่หนึ่งนะครับเมื่อฉันนะครับก่อสร้างหรือตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส83 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์ทะเลแห่งดวงจันทร์บนพื้นที่สีเดียวกันทั้งหมดนะครับถ้าอัพเต็ม30เนี่ยจะสร้างที่85 เปอร์นะครับเมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋า double นะก็จะมีโอกาสนะครับ80 เปอร์ชาร์จพลังงานชาร์จสะสมอยู่ที่4อันนะครับเมื่อชาร์จสะสม4อันนะครับ เริ่มการทอยก็จะยิงแสงจันทร์ลงพื้นที่ทะเลแห่งดวงจันทร์นะครับถ้ายิงแสงจันทร์นะครับจะเปลี่ยนพื้นที่ทะเล เป็น แลนด์มาร์คของเราหรือยึดเมืองของเราหรือทาสีแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรา3 turn นะ มาต่อในความสามารถที่2นะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส50 เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดที่2ขั้นนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ20 เปอร์นะมีนะครับป้องกันขโมย marble 50 เปอร์ให้แล้วก็มีนะครับยกเลิกสุ่มสร้างแลนด์มาร์ค40 เปอร์ให้นะครับ ยกเลิกสุ่มสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยใช้ได้2ครั้งนะ เส้นจะเล่นก็มีนะครับ จี้สุดฮิตในตำนานสุดยอดแท็กซี่สนามบินนะครับความสามารถของจี้นี่นะหลังจากเที่ยวรอบโลกนะครับก็จะมีโอกาส60 เปอร์ทอยเต๋าต่ออีกครั้งทันทีนะครับผม off เนี่ยเป็น off กันวิก60 เปอร์ใช้ได้1ครั้งนะครับผม G2 นะแพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีลุ้งนะครับจี้นี่เนี่ยมีสร้าง stop มีการขังคุกมีเบิ้ล3ครั้งเลือกไปที่ไหนก็ได้นะครับ off เนี่ยเป็น off เบิ้ลนะ จี้ที่3นะครับหมวกอัศวินไทเทเนียมนะที่นี้นะครับเป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งนะครับมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย off เนี่ยเป็น off ยกเลิกการเรียกนะ และก็จี้ที่4นะครับเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศนะที่นี้นะครับมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp มีเนเทศใช้ได้2ครั้งนะส่วน off เนี่ยเป็น off สลับหลุมดำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ตำนานสโนมาเลียกับเซตนี้มันจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูกันในเกม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เราพร้อมเล่นก่อนมากๆฝ่ายตรงข้ามนี่มีการวิกนะครับมีการวิกมียิงระเบิดด้วย เดินหน้าถอยหลังนะครับ จากเกาะลอยเนเทศ
12
เบิ้ลไปเลยนะครับเบิ้ลแล้วชาร์จนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาร์จไปหนึ่งบั้งนะครับ ชาร์จไปหนึ่งบั้งนะ ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
ก่อสร้างเอฟเฟกต์ทะเลมานะครับผม เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลได้นะครับ
2
ชาร์จไหม ไม่ชาร์จนะ อ๋อชาร์จชาร์จชาร์จ ก่อสร้างทะเลมานะครับเดี๋ยวเราจะเบิ้ลนะครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล3ครั้งเพื่อ จะชาร์จแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ด้วย
12 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ชาร์จนะครับชาร์จ ปั๊บ แล้วเรา
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไปลุ้นแท็กซี่กันนะครับถ้าแท็กซี่ออกเนี่ย เราทอยเบิ้ลจบเลยนะครับ ปั๊บ
เสี่ยงดวง
เก็บ แท็กซี่มา แท็กซี่อึ๊บ แท็กซี่มานะครับเดี๋ยวเราจะทอยให้เบิ้ลนะ ขอแค่เบิ้ลเบิ้ลแล้วชาร์จจบเลย
12
เบิ้ลชาร์จ
สร้างแลนด์
ยิงเอฟเฟกต์แสงจันทร์นะครับ
มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กนะครับสร้างแลนด์มาร์ก
ยอดนักลงทุน
ตรงเอฟเฟกต์ทะเลนะครับผม มาเจอกับ ฮิวด้านะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้ทอยคนที่2นะ ฮิวด้านี่มาใน เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะหมวกอัศวินไทเทเนียม เป็นบอร์ดก๊อปปี้ ป้ายดอกซากุระโอ้โหยังตึงเลย
12
ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่มีหลุมดำมาวางที่บินนะ <laughs> เรามีโอกาสจบได้นะ แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม มีพวกกับดักหรือหลุมดำมาวางที่บินเนี่ยเราจะเล่นได้ยากนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์กกระจายนะ
4
มีอะไรนะครับ เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามเบิ้ลเราไม่ชาร์จนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา เบิ้ลลูก
4
เบิ้ลแล้วชาร์จนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว มา
ตาฉันแล้ว
ก่อสร้างเอฟเฟกต์ ทะเลมานะครับ
4
เบิ้ลชาร์จ ทะเลมาทะเลมา ทะเลจงมา
ตาฉันแล้ว
จากนั้นนะครับแล้วก็เบิ้ลนะครับเบิ้ล เบิ้ลเพื่อ
12เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เบิ้ลดันนี่ชาร์จนะไป ลุ้นแท็กซี่
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
มาตรงนี้แล้วกันปั๊บ
เสี่ยงดวง
เก็บ แท็กซี่จงมาอึ๊บเอ้าแท็กซี่ไม่มานะครับแท็กซี่ไม่มา
4
ฝ่ายตรงข้ามก็ทอยไม่เบิ้ลนะ กันวิกว่าไงอึ๊บ
ตาฉันแล้ว
กันวิกเบอร์ออกนะครับ เราต้องทอยให้เบิ้ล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  <laughs> เบิ้ลนะครับเบิ้ล
12
ชาร์จ มาบ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ เบิ้ล คือเล่นการ์ดเนี่ยต้องทอยเบิ้ลให้ดีเอ้า
12
เบิ้ลแล้วไม่ชาร์จนะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เก็บ มาบ
ตาฉันแล้ว
คือถ้ามันมี ก่อสร้างนะก่อสร้างแล้วไปแถวเหมือนเจวอนน่ะจะดีมากเลยนะ ยังไงชาร์จไหมเนี่ยชาร์จเถอะ
12สร้างแลนด์มาร์ค
นี่นะ ยิงแสงจันทร์ลง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ทะเล ถ้ามี landmark ฝ่ายตรงข้ามก็ทาสี landmark ฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเรานะครับ3 turn นะ มา เดี๋ยวกับ หอรัดนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
พร้อมถอยก่อนมากมีกันวิกใช่ไหม นี่ไงกันวิก95 เปอร์ เราไม่กลัวกันวิกครับ <laughs> เราเป็นคนกุมชะตาของเราเอง ขอแค่เบิ้ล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 ชาร์จน่ะ
12 ตกพื้นที่พิเศษ
เราสามารถจบได้นะครับ เคลื่อนย้ายไปแถว ปั๊บ ไม่ชาร์จนะเมื่อกี้
ตาฉันแล้ว
ทะเลมา เบิ้ล ชาร์จไหมเนี่ย
2
ชาร์จและ1บั้งนะครับ
ตาฉันแล้ว
ทะเลมาจากนั้นเดี๋ยวเราเบิ้ล3ครั้ง เบิ้ล3 ครั้งเพื่อ
12เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไปลุ้นแท็กซี่นะ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
อ้าวไม่ชาร์จนะ ไป
เสี่ยงดวง
แท็กซี่จงมา ปึ๊บ แท็กซี่มานะครับถ้าแท็กซี่มาเราก็ เบิ้ล
12
ชาร์จ2บ้างแล้ว
ตาฉันแล้ว
ทะเลมา เบิ้ล
12
เบิ้ลนะครับเบิ้ล ปั๊บ ปั๊บ ตกเอฟเฟกต์ ทะเลนะครับก็จะ recharge นี่นะ recharge ก็คือถ้า
ตาฉันแล้ว
หมวกเราหมดหรือยกเว้นเราหมดเงี้ย พอตกเอฟเฟกต์ทะเลมันก็จะชาร์จ อ้าวยังเบิ้ลอยู่นะ
10หยุดพักก่อนสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ล เบิ้ลจนชาร์จสี่บั้งนะครับก็
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นี่แหละ ก็ยิงแสงจันทร์นะ ก็ประมาณนี้นะครับคือการเนี่ย ต้องจบให้ได้ภายใน turn เดียวอ่ะ ถ้าเจอสายล้มแล้วจบไม่ได้ภายใน turn เดียวท่านก็สลบนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย